สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอลิฟสายมันครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตรถขุดที่เข้าใหม่นะครับ ที่บางนาแทรคเตอร์ เป็นรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่นนะครับ ว่ามันมีรุ่นอะไรบ้างยี่ห้อไหนนะครับ หลักๆเลยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับพี่เอิร์ธสวัสดีครับพี่เอิร์ธครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทางช่องโอลิฟสายมันนะคะ วันนี้เราจะพามาพบกับสินค้าเข้าใหม่นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆราคาไม่แพงนะคะ
อ่าฮะ
วันนี้น้องโอลิฟมาทั้งทีเราจัดราคาพิเศษให้นะคะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ
ครับผม
ก็เป็น เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นตัว วาย วี ศูนย์หก นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม
อืม
เลยคุณผู้ชมค่ะ
วาย วีศูนย์หก
มาพร้อมกับใบมีดนี่ มีระบบใบมีดมาด้วยนะคะแล้วก็เอ่อเป็นแท็กห้าสิบนะคะ
ใบมีดใหญ่มาก นะครับ
มีก้อนยางติดมา
แอกห้าสิบ
อันนี้ก็คือเป็นสภาพเดิมๆจากญี่ปุ่นนะคะ ทางร้านยังไม่ได้ทำการรื้อตรวจเช็คอะไรใดๆทั้งสิ้นเอาง่ายว่านี่ตามสภาพ
อืม ครับ
นะคะ คันนี้ก็ถือว่ามาสวยมากๆนะคะอ่ะดูช่วงล่างดูช่วงล่างกันนิดนึง
สวยงาม
เพราะคันนี้ไม่ชั่วโมงมาไม่เยอะแกนะคะประมาณ
เท่าไหร่พี่เอิร์ธ
สี่พัน ต้นๆแค่นั้น
สี่พันต้นๆเอง
ใช่ค่ะ และที่สำคัญบอกราคาค่าตัวนิดนึง
อืม เท่าไหร่
ราคาค่าตัวนะคะ อยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนบาท คุณผู้ชมคะ
หนึ่งล้านสามแสนบาท
ใช่ ราคานี้คุณผู้ชมคุณลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะคะ ก็คือทางร้านทำการตรวจเช็คระบบให้เรียบร้อยนะคะทำสีให้ใหม่ทั้งคันส่งฟรีถึงบ้าน
เหมือนเดิม อื
นะคะ และที่สำคัญถ้ามาจากช่องน้องโอลิฟสายมัน
ม
รับไปเลยน้ำมันโซล่าฟรีเต็มถัง
โอ้โห
นะคะ
อ่ะโปรโมชั่นดีๆยังมีให้
แมนอัดอัดให้เลย ใช่อ่ะมาดูช่วงล่างกันก่อนคุณผู้ชมค่ะคันนี้ก็ถือว่ามาสวยนะคะ
นะครับ ช่วงล่างเป็นยังไงครับพี่เอิร์ธ
ก็ถือว่ามาเต็มอยู่ เพราะว่าไมล์ชั่วโมงก็มาไม่เยอะนะคะ การใช้งานถือว่าไม่มากไม่น้อยสำหรับ สี่พัน ชั่วโมง
ครับผม
แล้วก็สีสันนี้ก็เดิมๆ
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคุณลูกค้าพอใจในสีสันอยู่แล้ว จะไม่ทำสีไปก็ได้นะคะ
แต่ แต่ผมว่าสีเดิมๆนะ สวยงามมากเลยคันเนี้ย
ใช่คันนี้ถือว่าสีมาโอเคเลยนะนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของปั๊ม control วันนี้เราจะไปกันแบบรวดเร็วเพราะว่าแดดร้อนมากค่ะนี่
อืม
นี่นะคะ อันนี้เป็นในส่วนของปั๊ม control คุณผู้ชมนี่พวกรอย mark อะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ และที่สำคัญก็มีตัวปรับ control ด้วยนะคะสามารถปรับได้สี่ระบบ
อืม ถ้าเป็น ถ้าเป็นรถอ่าญี่ปุ่นเนาะรถนอก น่าจะมีที่ปรับ control เกือบจะ
ถ้ารุ่นใหม่ๆนะมีทุกคัน
มีทุกคันใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะมีทุกคัน
อืม
ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆแมน
เราเราไม่ต้องแบบไปถอดสลับสายไฮดรอลิกนะครับท่านผู้ชมก็คือ
นะคะแล้วก็ปรับตรงนี้เลย
ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับสะดวกสบายมาก
แล้วคุณผู้ชมดูความสดของปั๊มนะคะ อันนี้บอกก่อนว่าเดิมๆค่ะ
สดใหม่จริงๆนะครับปั๊มผมให้ดูแบบ
แมน
real time นะครับ
เนี่ย
อ่า
อ่ะดูปั๊ม
เลย ต่อมา
ปั๊มไฮดรอลิกกันบ้าง
นะครับ ตัวนี้เป็นห้องปั๊ม
ใช่แล้ว
อันนี้เขาจะใช้ปั๊มอ่า
เร็วโอันนี้เป็นปั๊มเค
ของของ
สาม บี เนาะนะคะ
อันนี้เป็นปั๊ม ผมต้องขอประทานโทษนะครับ อันนี้เป็นปั๊มของอ่าโกเบโดยตรงก็คือปั๊ม เค สาม วี
ใช่
โอ้สวยงามปั๊ม คือแบบแห้งนะนะครับ ทุกคนทุกทุกคนดูเขาเขาเรียกอะไร mark หรือว่า arc line พวกเนี้ย ยังเต็มยังแน่นนะครับ
นะคะสำหรับ
ตูดสวยๆ
รุ่นนี้ก็จะเป็นระบบ Common Rail แล้วนะคะ เครื่องยนต์สี่สูบนะคะ
เอ้า
เครื่องยนต์เป็นมิตซูบิชินะคะเดี๋ยวเราพามาดูใช่
อืม เครื่องยนต์เป็นของมิตซู
เราพามาดูภายในกันนิดนึง
อ่ะเดี๋ยวพี่เอิร์ธพาไปดู
ภายในภายใน
อ่าห้องโดยสารหรือว่าภายใน
โอเค
ครับ
นี่นะคะ
ภายใน
สี่พันสองร้อยเก้าสิบสองชั่วโมงนะคะเบาะอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทำการสั่งซื้อไป
อืม
คุณลูกค้าทำการสั่งซื้อเราก็ทำการหุ้มเบาะหนังให้ใหม่
อืมทำให้ใหม่
เพราะตรงนี้มันก็มีการชำรุดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะหุ้มเบาะหนังให้ใหม่เลย ส่วนภายในนะคะ เราก็จะทำการติดฟิล์มให้ทั้งคัน
ครับพี่เอิร์ธ
นะคะ ระบบแอร์ต่างๆตรวจเช็คให้เรียบร้อย รวมไปถึงระบบไฟฟ้านะคะ
ครับผม
ทางร้านเราทำการตรวจเช็คให้ หลายท่านกลัวนะคะ หรือว่ากังวลเกี่ยวกับระบบความร้อน เพราะเป็นรถนำเข้ามานะคะ
อ่าพี่เอิร์ธย้ำตลอดนะครับ เพราะว่า
ใช่
ระบบความร้อนนะครับ ทางบริษัท
ทางร้านของเราใช่ก็จะทำการตรวจเช็คระบบความร้อนให้ใหม่ แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะทำการเจาะแผงข้างเพื่อระบายความร้อนให้
อืม ครับผม
นะคะคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ ส่วนพวกบูชสลักซีลกระบอก อันนี้เราตรวจเช็คให้อยู่แล้ว
ครับ
นะคะบุ้งกีตัวนี้มาเป็นแบบนี้
นะมาดูบุ้งกีครับพี่เอิร์ธ
นี่อันนี้เขาเสริมมาแล้วนะ
เขาเขาเสริม
อันนี้มันเดิมๆมาจากญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อ
น่าจะเสริมด้วยแผ่นแท็กนะ คิดว่า เอ้ย ไม่ใช่นะ หรืออะไรสักอย่างอ่ะ
แผ่นแผ่นใบมีดหรือเปล่า
เออ อันนี้ก็คือทำการเสริมมาแล้ว แต่ว่าทางร้านเราก็จะทำการซ่อมเปลี่ยนฟันให้นะคะ แล้วก็ตรวจเช็คให้
อืม ไอ้ฟันถ้าถ้ามันมาแบบเนี้ย มันใช้อยู่ในอ่าไซต์ก่อสร้างเนาะถ้าถ้าแบบ อ่าเขาเอาไว้ตักทรายหรือว่าตักพวกเนี้ย ถ้าถ้าเราจะถอดออกมันถอดได้ไหมหรือว่ามันต้องตัด
อันนี้ถอดเปลี่ยนได้นะคะ
อ๋อ เปลี่ยนได้
ช่างเราทำให้ใหม่ได้นะคะ
อ
โอืเค
ม
ก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าตอนนี้รถทางร้านราคาไม่แพงนะคะ
ตอนนี้กำลังราคามันกำลังลงใช่ไหม
เงินเยนมันกำลังลงนะคะอัตราแลกเปลี่ยนถูกลง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างโกเบบางรุ่นนะคะ เมื่อเมื่อปีถึงสองปีที่แล้วเนี่ย
ครับผม
รุ่นนี้เอาง่ายๆว่ารุ่นนี้ก็จะขายอยู่ที่ประมาณล้านหกล้านเจ็ดล้านห้าแล้วแต่คัน แต่ตอนนี้
แต่วันเนี้ย
คันนี้ล้านสาม
ล้านสาม
ตรวจเช็คให้ทุกระบบทำสีให้ใหม่ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
โห สวยงามมาก บูมอาร์มก็คือสวยงามมากนะครับท่านผู้ชม
ดีดีว่ามีลาวว่ามีอย่างเลยไม่มีลาวไม่มีอะไรดูได้เลยนะคะ
นะครับ ไม่มีร้าวไม่มีอะไรเลยนะครับ
ใช่แล้ว
คือสวยสวยจริง ๆนะครับ
อ่า
ผมมองตรงนะครับ
เอาโอลิฟจะไปดูเครื่องไหมคะ
เดี๋ยวเครื่อง
แต่อากาศมันร้อนนะ
เดี๋ยวจะพาพาขึ้นไปดูนะครับ เดี๋ยวเอาช่วงล่างด้านหน้าใบมีด
ตอนนี้ คร่าวๆก็มีประมาณนี้อ่ะ นะคะ
นะครับ ใหญ่มาก
อันนี้เอาไปเลยนี่ผู้ใดไปขุดบ่อขุดดินขุดทรายนะคะไปเลยพร้อมนะคะสำหรับระบบใบมีด
อื ม รถเก๋งสวยๆเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ เกิดแบบว่าลูกค้าอยากจะซื้อผ่านธกสก็ได้เหมือนเดิม
แมนไฟแนนซ์ธกสรับหมดนะคะ
นะครับ
ส่วนไฟแนนซ์เราก็มีบริการให้ หรือถ้าคุณลูกค้ามีเอ้ยมีไฟแนนซ์เองอยู่แล้วก็จะเอามาใช้บริการเองก็ได้นะคะ
อื ม
แต่ที่ร้านเราก็มีให้มี support ให้
อืม ถ้าลูกค้าอยากจะจองใช้เงินจองเท่าไหร่ครับพี่เอิร์ธ
สองหมื่นบาทเท่านั้น
สองหมื่นบาทเท่านั้นถ้าเครดิตไม่ผ่าน
นะคะ อันนี้ในกรณีสองหมื่นนี่คือซื้อซื้อในกรณีไฟแนนซ์
ครับ
นะคะ ถ้าสมมติว่าไฟแนนซ์ไม่ผ่านทางร้านก็คืนเงินจองให้ แต่ถ้าคุณลูกค้าซื้อในระบบเงินสด
อ๋อ
ทางร้านก็จะรบกวนให้มาจำขั้นต่ำหนึ่งแสนบาท
อ่าฮะ โอ้โห
ทางร้านก็จะย้ายรถเข้าไปทำให้เลยนะคะแล้วที่เหลือก็ชำระก่อนรับรถนะคะ
โอ้โห สุดเลยทีนี้
โอเค
แต่ถือว่าสวยงามมากนะครับ รถคันนี้
แม่นค่ะ
นะครับไม่ได้เจอกันนานกับพี่เอิร์ธเลยนะครับ
บอกเลย
เห็นไปเที่ยวอะไรนะ
เวียดนาม
อ๋อ ไปเที่ยวเวียดนามมา
ซินจาว
<laughs> โอเคนะครับ ผมไม่ได้มา อ่า บางนาแทรคเตอร์เนี่ย
เกือบเดือนแล้ว
หนึ่งเดือนเต็มนะครับ
อ่า
ไม่เกือบเดือนละหนึ่งหนึ่งเดือนเต็มนะครับ เฟรมช่วงล่างนะครับ sprocket ทุกอย่างนะครับ เหลือหนาๆ เหลือเยอะๆเลยใช้กันยาวๆนะครับ
บอกเลย กลัวมากใช่นะคะ โอเค เดี๋ยวให้น้องโอลิฟพาขึ้นไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ก่อน
ครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่อง
ต้องพาแบบ
ว่าเครื่อง ตอนนี้เครื่องก็สตาร์ทอยู่ นะครับ ผมสตาร์ททิ้งไว้อยู่ เครื่องนะครับ เครื่องเดิมๆ ห้องเครื่องแบบสวยๆงามๆเลย โอ้โห สวยงาม ผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับ ใครไม่มาจองว่าพลาดโอกาสดีๆไปมาเก๋ง นะครับ ด้านบนหัวเก๋งไม่มีรอยผุนะครับ บูมอาร์มด้านบนสวยงามมากดูนะครับท่านผู้ชม ผมบอกได้เลยว่ารถที่บางนาแทรคเตอร์นะครับ สวยทุกคันแน่นอนบอกให้ อันนี้คือ เรารีวิวแบบไม่อวยเลยนะ ตัวนี้จะเป็นโกเบ วาย วี ศูนย์ หก เนาะไม่ใช่ วาย วาย อ่ะ
เป็นไวพีค่ะ
ต้องประทานโทษนะครับ เพราะว่า ห่างหายจากการถ่ายคลิปห่างหายจากการรีวิวรถขุดนำเข้านะครับ หรือว่ารถ
นะคะ
รถรถโจ๊ก
แม่ค่ะ
นะครับโอ้โห เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับ เพราะว่าอ่าติดลมกับอ่าวันไหลสงกรานต์
ไปเที่ยวไหนสงกรานต์
สงกรานต์ไปเที่ยวอ่าต่างจังหวัดบ้านเกิด ไปทำบุญบ้านเกิด แล้วก็กลับมาก็วันไหลพระประแดง
อ่าวันไหลพระประแดง
แล้วก็ วันไหลพัทยา วันไหลบางแสน
ไปเบิร์ด เอาง่ายไปหมดนะคะ
ได้ ไปหมดเลยนะครับอ่ะ
โอเค
สำหรับคันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอิร์ธนะครับ เรามาเร็วไปเร็ว เพราะว่าบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ผมนึกว่าแดดช่วงบ่าย
อุ้ยร้อนมาก
นะครับร้อนมากอ่ะ
นะคะ โอเคนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจรถคันนี้ หรืออาจจะเป็นรถขุดรุ่นอื่นๆจากบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ครับ
ก็โทรติดต่อสอบถามมาที่เบอร์น้องโอลีฟหรือว่าเบอร์เอิร์ธก็ได้ ส่วนเบอร์เอิร์ธนี่จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ โทรมาเน้นย้ำด้วยว่ามาจากช่องน้องโอลีฟ รับไปเลยน้ำมันโซล่าฟรีเต็มถังนะคะ
ครับผม
อย่างที่บอกไป
โอ้โห
แล้วก็ที่สำคัญราคาค่าตัวคันนี้ เน้นย้ำอีกทีนะคะ อยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนบาท ตรวจเช็คระบบให้ใหม่ทั้งคัน
หนึ่งล้าน สามแสนบาท
ใช่ทำสีให้ใหม่
ตรวจเช็คใหม่หมดเลย
ส่งฟรี
โอ้โห
นะคะ โอเค นึกถึงรถขุดนำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่น นึกถึงบางนาแทรคเตอร์นะคะ
อ๋อ โอเค อ่ะ โอเคครับ ทุกคน คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่เอิร์ธมาก ๆ นะครับ
ค่ะ
อ่า ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน บรรยากาศร้อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ